คุณเคยเห็นใครทำอะไรหน้าด้านๆ จนคุณอยากแกล้งเขาไหม วันนี้เรามีเรื่องหยิบมาเล่าให้ฟังกัน กระทู้ชื่อเขากล้าทำแบบนี้กับผมเหรอ มาเริ่มกันเลย ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ผมยืนรอคิวซื้อมันฝรั่งเฟรนช์ฟรายส์ที่แผนก deli ของซูเปอร์ให้ภรรยา คิวก็ไม่ได้ยาวอะไร ผมอยู่ลำดับที่ 4 หรือ 5 และเป็นคนสุดท้ายในแถว จากนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่ง ผมจะเรียกว่าคุณป้า เขาเดินมากับลูกหรือหลานนี่แหละ เธอพยายามจะแซงคิวทุกครั้งที่พนักงานยื่นขอให้ลูกค้าเสร็จ แต่พนักงานก็ใจเย็นและบอกคุณป้าไปยืนรอต่อคิวค่ะ ป้าก็เริ่มหงุดหงิดขึ้นเรื่อยๆ พอถึงตาของคนก่อนหน้าผม เธอบ่นกับลูกว่าแม่งไร้สาระ ฉันก็แค่อยากได้มันฝรั่งเฟรนช์ฟรายส์พอถึงคิวผม เธอก็จะพุ่งมาแซงอีก แต่ครั้งนี้ผมบอกกับป้าทันทีว่า ท้ายแถวมันอยู่ตรงนี้นะครับ กรุณาต่อแถวด้วยครับ เธอไม่พอใจและบ่นว่า บ้าบอว่ะ มันต้องมาก่อนได้ก่อนสิ แล้วเธอก็ถอยไปยืนด้านข้างแบบหัวเสีย พนักงานบอกว่ามีเฟรนช์ฟรายเหลืออยู่นิดเดียว ถ้าจะเอาเพิ่มต้องทอดใหม่ ใช้เวลาสัก 5-10 นาที ผมก็เลยแกล้งบอกว่า งั้นขอรอทอดเพิ่มนะครับ เธอหัวเสียหนักกว่าเดิมที่ต้องรออีก 10 นาที แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ จนเฟรนช์ฟรายส์ชุดใหม่ออกมา เธอเหมือนจะพุ่งแซงอีกครั้ง ผมรีบบอกว่าผมเป็นคิวถัดไปครับ พนักงานถามว่าจะเอาเท่าไหร่ ผมก็พูดเสียงเรียบๆว่าเอาหมดเลยครับ พนักงานยิ้มขำๆก่อนจะตักใส่ให้ผมทั้งหมด ผมหยิบถุงแล้วเดินออกมาอย่างช้าๆ เพื่อดูปฏิกิริยา และทันใดนั้น เธอก็กรีดร้องขึ้นว่า เขาทำอะไรของเขาทำไมทำแบบนี้กับฉัน พร้อมทั้งหันมามองผมอย่างแรง เสียดายที่ตอนนั้นผมไม่ได้หยิบเฟรนช์ฟรายส์มากัดโชว์ต่อหน้าเธอ แต่พอเล่าเรื่องนี้ให้ภรรยาฟังทีหลัง เราหัวเราะกันใหญ่ เป็นเงิน 14 ดอลลาร์ที่คุ้มที่สุดในชีวิต คอมเมนต์ที่ 1 เพื่อนผมเคยทำแบบนี้ที่ร้านเบเกอรี่เลยนะ สั่งคุกกี้ขาวดำมาหมดเลย แล้วก็กัดไปคำเดียว โยนทิ้งถังขยะ 1.1 อันนี้คือทำผมหัวร้อนเลยนี่เนี่ย อย่างน้อยก็เสนอให้คนอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์ป้าก็ได้ปะวะ 2. การรอข้างนอกร้านแล้วเปิดกล่องทิ้งเฟรนช์ฟรายส์ทั้งหมดลงถังขยะ ในขณะที่เธอดูอยู่จะเป็นเหมือนการเพิ่มความพิเศษให้กับการแก้แค้นนี้เลยนะ 3. ผมไปกินเมื่อวันศุกร์ช่วงวันหยุดยาว คนต่อคิวยาวเหยียด แต่ผมก็ช่างมันเหอะยืนรอคิวไปเรื่อยๆ ไอ้หมอนี่ก็เดินเข้ามา มันเห็นคนข้างหน้าผมก็เข้าไปคุยด้วย พอถึงคิวคนที่รออยู่เขาก็สั่ง จากนั้นไอ้หมอนี่ก็เริ่มสั่งบ้าง ผมโคตรไม่ปลื้ม เลยบอกให้ไปต่อคิว มันบอกว่าพวกเรามาด้วยกัน ผมเลยบอกว่า ไอ้ตัวเงินตัวทอง แล้วทุกคนในคิวก็เริ่มด่ามันพร้อมกัน 4. เรื่องของฉันนี้มันไม่ได้เป็นการแก้แค้นอะไรหรอกนะ แต่เรื่องของนายทำให้นึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมา ฉันไปแผนกขายของชำในร้านขายของชำแถวบ้าน ฉันจำไม่ได้ว่าผู้ชายที่อยู่หน้าฉันสั่งอะไรไป เป็นพวกอาหารทะเลอะไรสักอย่าง พนักงานที่บริการบอกว่า โอเคค่ะ แต่ของสดหมด มีแต่ของแช่แข็งนะคะ ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า โอเคครับ แต่ผมควรได้ลด 15%นะ ที่ร้านอื่นๆ เขาจะลดให้ผมแบบนี้เวลาของสดหมด พนักงานบอกว่าทำไม่ได้ค่ะ แล้วผู้ชายคนนั้นก็บ่นๆอยู่ตรงนั้น โอเค ฉันก็เดินไปที่เคาน์เตอร์ แล้วบอกพนักงานอีกคนว่า ขอเปปเปอโรนีครึ่งปอนด์ค่ะ พนักงานก็ใส่ให้ฉันในถุงแล้วส่งให้ ฉันก็บอกว่า เฮ้ ฉันขอครึ่งปอนด์นะ นี่มัน 52 ส่วน100ปอนด์เอง ที่ร้านอื่นเขาลดให้ 15%เวลาชั่งน้ำหนักไม่ตรง ไอ้ผู้ชายคนนั้นก็หันมามอง และพูดว่าคุณล้อผมเหรอ ฉันก็บอกว่า ใช่เลย เกือบจะใช่แล้วล่ะ เขาก็หันกลับไป เอาอาหารทะเลของเขา แล้วก็เดินออกไปเลย พนักงานที่บริการขอบคุณฉัน บอกว่าพูดอะไรไม่ได้ แต่ขอบคุณที่ฉันพูดแบบนั้น โอเค ผ่านไป 2-3 อาทิตย์ ฉันกลับไปที่แผนกขายของชำอีก พนักงานคนที่เคยบริการฉันเดินผ่านมา เขาพูดว่า เฮ้ นั่นไง ใช่ฉันดังเป็นพลุแตกเลย 5. เรื่องของเมียผมเองแหละ พยายามจะแซงคิวคนที่ต่อแถวซื้อกาแฟด่วนของดังกินโดนัทส์แล้วบอกว่าขอแค่กาแฟแก้วเดียวเอง อีกคนเลยบอกว่าพวกเราทุกคนก็อยากได้กาแฟทั้งนั้นแหละ ไปต่อคิวไป 6. เคยอ่านเรื่องคล้ายๆกันเลย แต่เป็นเด็กผู้ชายกรีดลั่นแมคโดนัลล์เพราะอยากกินพายแอปเปิลน่ะ ผู้ชายที่อยู่ข้างหน้าซื้อไปตั้ง 28 ชิ้น ไม่ให้เด็กได้กินเลย 6.1 Oh my god ฉันเคยทำเรื่องแบบนี้ มันเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วตอนอีสเตอร์ ตอนนั้นอยู่ในร้านเล็กๆ แล้วเด็กน้อยคนหนึ่งก็กรีดว่าอยากได้ไข่กับช้อน มันคือไข่ช็อกโกแลตเล็กๆ 4 ห่อ ที่มีมูสช็อกโกแลตในกล่องเหมือนไข่ พร้อมช้อนพลาสติกมีอยู่ 5 ห่อบนชั้น ฉันเลยซื้อมาหมดรู้สึกนิดนึงว่าเห็นใจพ่อเขานะ แต่เขาเลี้ยงลูกมาแบบตามใจสุดๆ เลยไม่ค่อยรู้สึกแย่มาก 6.2 น้ำหนักคุณขึ้นไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย 6.3 อ่านแล้วขำมากๆ 7. คุณสอนให้หล่อนรู้จักความอดทน แต่คิดว่าคงไม่ซึมซับเข้าสมองหล่อนหรอก 7.1 ฉันขำกลิ้งเลย 8. ในฐานะคนที่เคยทำงานในร้านขายของชำ ฉันเคยเจอเรื่องคล้ายๆกันแบบนี้แหละ บอกเลยว่า คุณทำให้วันนี้ของพนักงานร้านมีความสุขมาก รับประกันเลยว่าไอ้หมอนั่นจะยังเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังอยู่เลยว่า ตอนที่ลูกค้าไม่คิดถึงใจจะโดนอะไรบ้าง 9. สุดยอดไปเลยเพื่อน 10. โถนางไม่เข้าใจเลยว่า ใครถึงก่อนได้ก่อน มันคืออะไร 10.1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีคนพยายามแซงคิวซื้อไก่ย่างที่ Sam's Club ฉันบอกนางว่า ฉันเข้าคิวนะ นางบอก ฉันก็เข้า ฉันเลยบอกว่า ฉันอยู่หน้าคุณหลายคนแล้วนะ นางบอกโอเค ไม่ได้ไก่ก็ไม่เป็นไร แล้วนางก็บ่นตอนไม่มีไก่เหลือ ซึ่งฉันได้ตัวสุดท้ายที่ดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ด้วย ไก่ย่างนี่ก็เรื่องใหญ่จริงๆนะเนี่ย 11 โอ้โห สะใจจังเลยแฮะ 12 บางอย่างก็ยังมีอยู่นะเว้ย ตอนนั้นไปต่อใบขับขี่มอไซค์ที่ศูนย์สอบขับรถน่ะ เดินเข้าไป โอ้โห คนเยอะชิบหาย คนมาศูนย์สอบขับรถเราเยอะมาก เพราะเมืองเรามันเล็ก ไม่มีทางด่วนไง ก็พวกแคนาเดียนใหม่ๆ กับพวกกลัวสอบในเมืองที่ตัวเองไม่ผ่านแหละ ผมเช็คเบอร์บนจอแล้วไปดูที่ตู้ ปรากฏว่าเบอร์ผมอีก2คิวถึงคิวแล้ว พอถึงคิวผม คนพวกนั้นงงกันหมด คิดว่าผมแซงคิวมา คือเดินเข้าไปปุ๊บได้เลย พอพี่คนหลังเคาน์เตอร์บอกเท่านั้นแหละ พวกแม่งรีบไปกดเบอร์ที่ตู้กันหมด ผมเข้าไปแป๊บเดียว 5-10 นาทีเสร็จสรรพ ไม่รู้พวกนั้นรอมานานแค่ไหนแล้ว 13 คุณทำแผนการกินข้าวเย็นของหล่อนพังเลยนะเนี้ย 14 นางบอกว่าใครมาก่อนได้ก่อน พูดออกมาหน้าด้านๆเลยนะเนี่ย แถมพยายามจะแซงคิวอีก ขอบคุณมาก ขอบคุณที่ซื้อเฟรนช์ฟรายจนหมด 15 ชีวิตนี้ไม่เคยอยากกินเฟรนช์ฟรายมากเท่านี้มาก่อนเลย 16 หรือถ้าคุณกินไปแล้วครึ่งชิ้น แล้วยื่นให้ป้าอีกครึ่งหนึ่ง 17 ผมชอบตรงที่พนักงานร่วมมือด้วยนี่แหละ 19 เรื่องแบบนี้แหละที่ผมชอบตามมาอ่าน 20 โอเค นี่มันแก้แค้นแบบสะใจสุดๆไปเลย 21 สมมตินะ ผู้จัดการร้านขายของชำพูดว่า เราสั่งมันฝรั่งมาเยอะเกินไปอะทำไงดี กลัวมันหมดอายุก่อนขายหมด เมียของเขาบอกว่า ฉันมีไอเดีย 22 อันนี้แหละคือแก้แค้นแบบสะใจ ขอบคุณที่ทำให้สัปดาห์นี้ หัวเราะได้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย 23 ถ้าเขาสามารถไตร่ตรองถึงสิ่งที่ทำลงไป และผลที่ตามมาได้นะ ป่านนี้คงได้บทเรียนไปนานแล้วล่ะ 24 เฮ้ย ตอนนี้อยากกินมันทอดแล้วสิ 25 ไม่ใช่เรื่องร้านขายของนะ แค่เจอเรื่องลูกค้าหัวร้อนคนหนึ่ง ผมตกเครื่อง วงเล็บเคยพลาดแค่ครั้งเดียว ไปถึงสนามบินก่อนเครื่องออก 25 นาที ผมไปเคาน์เตอร์ด้วยความหดหู่สุดๆ รู้เลยว่างานเข้าแน่ๆ ตอนที่เห็นป้าคนข้างหน้าโวยวายว่าไม่อยากรอพรุ่งนี้ ต้องขึ้นเครื่องให้ได้เดี๋ยวนี้ ผ่านไปไม่กี่นาที ผมถึงรู้ว่าเราสองคนตกเครื่องไฟลท์เดียวกัน ป้าแกเดือดมาก ส่วนผมก็เซ็งตัวเอง เซ็งสถานการณ์ ป้าแกเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ผมเลยไม่เอาเยี่ยงอย่าง สุดท้ายผมได้ยินพนักงานพูดว่า ดิฉันไม่สามารถให้คุณขึ้นเครื่องไฟลท์นั้นได้นะคะ ผิดกฎหมายค่ะ คุณตกเครื่องไปแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้ว เขาปิดประตูเครื่องแล้วค่ะ ป้าพูดว่า ไม่ได้นะ คุณต้องให้ฉันขึ้นเครื่องให้ได้ พนักงานบอกว่าสิ่งที่ดิฉันทำได้ก็คือ ให้คุณขึ้นเครื่องพรุ่งนี้ได้ค่ะ แต่เหลือที่นั่งแค่ที่เดียว ถ้ามีคนอื่นเอาไป คุณก็ต้องรออีกวันนะคะ ป้าบอก ฉันไม่อยากฟังเรื่องพรุ่งนี้ คุณต้องให้ฉันขึ้นเครื่องเดี๋ยวนี้ ระหว่างนั้นมีพนักงานอีกคนเดินมาหาผม ผมก็เดินไปหา ไฟลต์ผมออกอีก 20 นาที แต่ผมรู้ว่าผมตกเครื่อง ถ้ามีที่นั่งไฟลต์พรุ่งนี้ ผมก็โอเคครับ พนักงานมองผมแล้วมองป้า แล้วมองพนักงานคนแรก พนักงานถามคุณป้า จะเอาที่นั่งไหมคะ ฉันจะขึ้นเครื่องวันนี้เดี๋ยวนี้ ไอ้โง่ แล้วพนักงานคนแรกก็มองผม มองพนักงานของผม แล้วส่ายหัว พนักงานของผมก็เอาตั๋วผมไป กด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  ถามความเห็นผม กดอีกนิดหน่อย ประมาณ 30 วิ ก็บอกว่าโอเคค่ะ คุณได้ที่นั่งแล้ว ดิฉันจะยกเว้นค่าธรรมเนียมให้ มีอะไรให้ช่วยอีกไหมคะ ผมบอกว่าไม่มี แล้วเดินออกมาจากเคาน์เตอร์ ป้าแกยังโวยวายไม่หยุดไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันไม่ใช่การแก้แค้นนะ ป้าแกไม่ได้ทำอะไรผมเลย แค่ทำให้ผมต้องรอ 5 นาที แต่ผมก็สายเกินไปอยู่ดี ไม่งั้นป้าแกคงไม่ต้องมาคุยแบบนั้นหรอก แต่มันก็สะใจดี ผมว่าพนักงานคงชอบเหมือนกันแหละ จบแล้ว เห็นไหมล่ะคะ บางทีการแก้เผ็ดเล็กๆ ก็ทำให้วันของใครหลายๆ คนสดใสขึ้น ถ้าคุณเคยมีเรื่องสะใจแบบนี้ มาเล่าให้ฟังหน่อยในคอมเมนต์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย